สวัสดีครับ ช่องมัน Wy ครับเมื่อนี้ก็ เลี้ยงเด็กน้อยคือเขาครับ เบิ่งมื้อนี้ มียูทูบเบอร์คนหนึ่งมักถ่ายมักถ่ายหม่อนจักมายามใดบ่บอกล่วงหน้าเลย เดี๋ยวมาสิมาถ่ายคืนมื้อนี้ มาก็บ่บอกตั้งหลักตั้งเกายามเฮ็ดเวียก บ่ค่อยอยากมาถ่ายมาถ่ายแต่ยามอยู่ซื่อๆนี่นะ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเรามาหยังบุผู้ใดพี่น้องเห็นแต่ขาหูบ่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ ขายาวไหล
ฮะ
ขายาวไหลเลยกล้อง
เออ ไอ้หล่ากับอีทายบอกสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
เอาลูกบอลมาเอาลูกบอลมา
โอ้พี่ลิ้นไปใส่มานี่คือแต่งตัวงามแท้
งามทุกมือ <laughs> เมื่อนี่อันไปฮับลูกกลับมาค่ะ
บ่ โอ้
ไปฮับลูกโรงเรียนเอามาให้แม่ลินมาเร็วมา
อันนี้สุดพี่น้องอันย้ายย้ายอินเดียนี่แค่ชุดกวาดบ้านเนี่ยนี่ไม่ได้ไปใส่แค่ชุดกวาดบ้านเนี่ยนี่
ใช่ค่ะ ชุดนอนเว้น
ขนาดชุดนอนเว้นเนี่ยนี่ ซอซอสุดไปเที่ยวนี่ไม่อยากนึกภาพเลย
ชุดไปเที่ยวอ่ะใส่ได้
แม่น
ว่าจากโตดอกเกงยีนเสื้อยืดเท่านั้นละค่ะ
<laughs> คันสุดอยู่บ้านนี่เพิ่นสิมักแต่งตัวประมาณนี้ครับคันไปไกลๆสิมักใส่กางเกงยีนเนาะ
เออ
เป็นหยัง
พี่หนาวเวลาไปทางอื่นบางเดี๋ยวเขาไปเศร้าหรือว่ามันออกแดดตากแดดเถอะนะ
อืม
อืม
มันหนาวเป็นคนขี่หนาวหนาวผิดปกติกว่าคนอื่น
อืม ครับ
โอ
ลิ้นเป็นค้นขี่หนาวตื่นยังมาเศร้ามาเนี่ยสะปวนแก้เสื้อย่างออกมาข้างนอกลิ้นนี่ห่มผ้าออกมาหนาวอะค่ะ
โอ
อื้
อาจจะแบบว่าเลือดหน่อย
ม
เลือดจางนะไม่ใช่ค่ะ
อืมใช่ ๆ
ม่องก็เป็นคนหนาวคือกันบ่ค่อยอาบน้ำ
เออ เดี๋ยว
บ่แม่นหนาวแล้วเขาเอิ้นว่าสกปรกแล้วเนาะยายเนาะเนี่ยนะ
บักห่ามึง
สกปรกเลยคะสกปรกเลยคะ
มึงอะมันคักแล้ว
อันนี้บรรยากาศดีดีช่วงเนี้ยบรรยากาศดีอากาศกำลังพอดี
เอาช่วงหึ ครับครับอากาศกำลังดีเนาะ
แม่น ๆ
อืมพี่ลิ้นก็ว่าจะมาถ่ายคลิปด้วยกันจะมาถ่ายคลิปเมื่อเช้านี้ถ่ายถ่ายคุณพ่อกับถ่ายบ่อน้ำเมื่อเช้ายางว่าเล่นสิบเอ็ด
อืม
ค่ะแม่นๆ
โมง บ่ทันได้ลงคลิป
ครับ
ก็เลยว่ามันได้เท่าไหร่เจ็ดนาทีมั้งก็เลยว่าสิมาต่อเอามาบรรยากาศให้เบิ่งสินะค่ะ
เออพอดีผมก็หาหม่องต่อคือกัน <laughs> พอดีผมก็หาหม่องถ่ายต่อคือกันพอดี
ถ่ายต่อนะถ่ายต่อนะ
กำลังถ่ายเล่นกับแผ่นดินอยู่พอดี มีหม่องต่อพอดีเลยเนาะแผ่นดินเนาะ
มีหมองต่อนะคะนะมีหมองต่อพอดี
<laughs>
ไป ๆ
เลย
เร็ว ๆ ๆ ไปเอาของหนูเร็วๆ
ยายอินดี้เราก็มักแต่งตัวเด้อครับ นี่เราก็เป็นวัยรุ่นที่ว่าแบบสมัยตะกี้เราคงสิเท่คักอยู่เด้เนาะ
วันนั้นเอาลิปสติกมาให้แล้วเด้อเด้อปัดแก้มน่ะ
บ่
โอ๊ย
เป็นยังอ่ะ
เจ้ริน สิเว้าให้ฟังมื้อนั้นยายย่างลงไป รถนั่น จักจั่งใดล่ะ ยายก็ตกใจ แตกไปอันหนึ่ง โอ๊
อันอันไหนแตกอ่ะอ๋อเนื้อปัดแก้มแตกเหรอคะ
ย แม่น อันหนึ่ง โอ๊
อ๋อพ่อเพียงดอก
ยยายบ่
นี่เรามาให้ย้ายจากอัน นี่เรามาให้ย้ายจากอันสองสาม
สอง
เอาเนื้อปัดแก้มมาให้ย้ายสองอัน blush on
อืม
อา
นะคะย้ายเราเป็นคนมักแต่งตัวแล้วก็เอาลิปสติกสีแดงมาให้อันนึง
ค่ะ ส่วนมาก ส่วนมากยายจะ จะขอเจ๊รินโดยตลอดเลยเรื่อง
กระโปรงกระเป๋าอีกอย่าง
อืม
เออ ๆ อิหยังก็ช่างก็สิขอเลา
เบิ่งแต่แว่นแล้วพี่น้องเอ้ยจักวัยรุ่นบ่วัยรุ่นล่ะเบิ่งแต่แว่นกับสีผมก็พอสิรู้
แมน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 
แม่น สิเป็นคนมักแต่ง
<laughs>
จักหน่อย จักหน่อยรีสอร์ทเปิดยายต้องรับผิดชอบ
เออ อา เป็ดยายเป็ด
ยายต้องรับ ก็แต่งตัวให้สวย ยายน่ะ
อืม
ผู้หญิงบางคนก็คือกันนะคะ
ครับ
บางคนก็ชอบแต่งตัว
ค่ะแม่นแม่น แม่น
บางคนกับบ่มัก
แม่น
แต่ว่าจังยายอินดี้อ่ะเราอาจจะอาจจะชอบเหมือนลิ้นคือกันลิ้นกับมักแต่งตัว
แม่นแม่น
บ่คือกัน
อืม
ชอบ ข้อยชอบเลาแต่ใดมานี่
ชอบแต่งตัว
อืม
บัดนี้เวลาบ่แม่นงามนี่ ไปไสก็บ่ได้
ฮ้วย คือซิมบ่ได้ยินนำแท้
เอาแฮงๆ
ยะบ้านนี้ยายนั่นไปไสบ่ได้
ครับ
ขอเลาตลอดเว้าซื่อๆนี่ขอเลาได้นะ
อือ ครับ ครับครับๆ
ได้เบิดคุอัน
ก็แนวผู้หญิงเนาะเข้าใจกันเนาะครับเนาะ
เอ อ
ลิ้นก็ให้เพราะว่าลิ้นมักซื้อลิปสติกหลาย
เพราะว่าเราอันอันซื้อลางเทื่อเลาหลายเราก็ถิ้มไว้
ครับ
ก็ให้ผู้นั้นผู้นี้
ถิ้มไว้ซื่อๆเลาก็มาให้
บ่แม่นว่าให้แต่ยายเดะก็ให้ให้คนอื่นนำคือกันแต่พวก
เออ จ้ะ ให้ผู้อื่นนำ
ครับ
ของของใช้เสื้อผงเสื้อผ้าก็
อืมๆเลาก็ให้
ก็แจก เอาว่า อั่น เซาเล่นเลขเซาเล่นหวย ก็เลย
ก็
โอ
มีเงินซื้อ
้
<laughs> แต่เซาเล่นหวยก็เริ่มรวยขึ้นมาจักหน่อย <chuckles>
แม่น เลิกเล่นหวยรวยเลยนะคะห้าเดือนแล้วเดะนี่ห้าเดือนแล้ว
อืมโอ้
บ่บ่ซื้อ
แต่กี้คือว่าเจ้าแม่เลยแม่นบ่แต่กี้นี่
ก็บ่ถึงกับเจ้าแม่พี่พี่เล่นๆหยุดๆเล่นซื่อๆเสี่ยงดวงหลังๆมาเรามาคำนวณแล้วมันมันบ่แม่นแค่หวยไทยนะมันมีทั้งหวยลาว
บ่ อ๋อ อืม ออกทุกมื้อ
ฮานอยออกทุกมื้อ
<laughs>
โอ๊ยพอเลยพอเลยจบบ่บ่เอา
อืม
ก็เลยว่าบ่เอามานั่งคำนวณแล้ว
ใช่เลาสิเป็น
ได้หน่อยกว่าซื้อ
เจ้รินเลาสิเป็นคนคันซั้นเลาบ่ผ่านมาโดยชีวิตเลาเป็นคนใจที่ว่าบุญ
อืม แผ่นดิน แผ่นดิน
อือนะ
มาแผ่นนี้มานี่มา
มามามาเตะบอลมา
เป็น
มามาเตะบอลกับ
บักน้อยๆคือมันแล่นถนนแท้มื้อนี้มึง
เป็นจั่งใดเกาะยาย
ไป นะ
เป็นจั่งใดเกาะ
เลาเป็นคนใจดี
อืม
ก็เทิงบ่แม่นเทิงผัวเทิงเมียเท่าที่ยายมาอยู่
ครับ ครับ
หยังก็สร้าง
ย้ายมาอยู่จากปีแล้วเหรอ
ผู้อื่นน่ะยายขอบ่ได้รองเท้าก็ขอหกสิบห้า
ครับ ครับ
บอกว่าย้ายมาอยู่นี่จากปีแล้วเหรอ
สามสี่ล่ะ
จ้ะ
ปีสี่สิเริ่มล่ะ
อืม อืม
มีมีขนมมีผลไม้ลิ้นกับแบ่งให้เราอะค่ะแบ่งแบ่งให้กี่แล้วย่างไปซื้อน้ำแข็งเ
อืม
เออ
ช้าแลงเช้าแลงมันบอกล่ะลิ้นก็เอิ้นเรากินสปายแน่
อืมๆ แม่น อันนั้นแน่อันนี้แน่นะเรา
ผ ผมอยากหัวแต่อิหยังเลาเว้าสู่ฟังอีหลิน แปรงฟันจระเข้นี่นะ ผมหัวจนเจ็บท้อง <chuckles> มึงเคยเห็นบ่เพิ่นว่า
เนาะก็จะนี่ล่ะพายายเฮ็ดเจ้าต้องลงก่อนข้อยบ่ลง
อือฮะ อือฮะ เออ
<laughs> ผู้ใดลงก่อนบัดนี้สรุปแล้ว อะ อ้ายลงหรือเจ้าลงก่อน
ข้อย
<laughs>
มันก็กินข้อยเบิดเลย
<laughs>
บัดนี้ตั้งแต่มาอยู่กันนะไม่ไม่ขนาดคุณคุณจ๋านั่นก็บ่แม่นมันบ่แม่นเรื่องสิขอเขาอะนะ
อืมคุณจ๋าเราไม่ค่อยแต่งตัว
เราบ่ค่อยแต่งตัวและอีกอย่างหนึ่งอันเห็นบ่ว่าแต่เราทุบจั่งใดเราก็บึบหั้นนะบ่คือคุณลินเอาเว้าซื่อๆยายมักมักการแต่งตัว
ครับ
เออนี่ครั้งแรกเลย
บ่ว่าแต่มักแต่ยายเด้อยาย ผู้บ่าวทางบ้านก็มักหลายหลายเดะ ผมไปเบิ่งมีแต่ผู้บ่าว
แม่นบ่ <laughs> ว่าสิโสดอยู่ได้ยาย
แม่น น่ะ
<chuckles>
เสียปูแล้วบ่ให้โสดแต่ว่าเฝ้า
ฮะ
เขาก็อันนั้นแล้ว
มี มีความ มีผู้ ผู้หญิงอยู่ประมาณจักสิบคนนี่ล่ะที่ยายเอ๊ย
เออเนาะ
ที่เหลือนี่มีแต่ผู้ชายเบิด <chuckles>
บ่ ส่วนมาก เอฟ ซี จะเป็นผู้บ่าวผู้ผู้ส่วนมากจะเป็นผู้ชายเพราะว่าอะไร
อืม
อืม
ผู้ชายที่เขาว่าเป็น เอฟ ซี ลิ้นเราเป็น เอฟ ซี ไอ้จอนนี่
ครับ ๆ ส่วนหลายก็สิเป็น
อืมไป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 
ส่วนหลายเออส่วน
ผู้ชายเนาะ
เตะบอลเตะบอลลูกมาไปไปไป
มากก็จะเป็นผู้ชายที่มาติดตามพี่จอนนี่เราก็เลยมาติดตามทีมงานเฮา
ไป เบิ่งติล่ะเอ้ย
ครับครับ
นั่น
<laughs> เออ
นอนเล่นมักนอนเล่น อ่ะลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้นมักเล่น
โอ้ เป็น
จ๋าเราเลี้ยง
สีงามดีเนาะ ยามแลงแลงเนาะ
แม่แม่มันตัดอันนี้ได้เลยอะนะ
มีแต่ยายเลย
ครับ
อย่าไปว่า
นะฉันฉันย้ายแล้วดูแลซอย
ซอยแบบเต็มที่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยอย่าเว้าหลายอยู่แต่น้ำยายมันรู้แต่ยายอินดี้แล้วทุกวัน
อันนี้แม่เลี้ยงนะคะ อันนี้
แม่เลี้ยง
ว้าย
แม่เลี้ยงนะคะ
อิน
จริงๆมัน <laughs> สองทุ่มก็ยังมาเอาแต่เปิดเปิดใหม่ๆสี่ทุ่มคุณลิน
จ้า แมนอยู่
อ้าววิลี
คนหลายเนาะ
ช่วงนั้นน่ะ
นับเงินนับทองโอ้ยฉะนั้น
ยัง งานกาชาด
ใช่
งานกาชาดเลยเนาะ
งานกาชาดดีๆนี่เองคนหลายจนได้ลงทุนสี่แสนกว่า
อืม
<chuckles>
เออเรา
แค่มินิมาร์ทไม่เหรอ
ไอ้ตรงนั้นจะเป็น เป็นมินิมาร์ทนะครับ พี่ลิ้น พี่ลิ้นคิดว่าสิลงทุนแต่ว่าทบทวนดีแล้ว ทบทวนดีแล้วว่าถ้าเปิดมานี่กูเจ๊งแท้ เพิ่นว่า
เจ๊งแท้เจ๊งแท้แน่นอนมะ
เพราะว่าลูกน้องสิเซ็นแหน่บ่ว่าข้อยแหน่
แมน
บ่ว่าคิมแหน่
<laughs>
อืม
โอ้ย
บ่ว่าอ้ายสาธิตแหน่
แม่น
ทีมงานไอ้จอนนี่อะนะสิมาเซ็นน่ะ
เราสิมาเซ็น
เจ้เป๊กแหน่แต่เช้าพู้นก็เจ๊งพอดี
นิ่น
<laughs>
<laughs> แต่เดือกนั่นเพิ่นสิมักเล่นของเพิ่น
เออ
อืม
อีกอย่างหนึ่งลิ้นนั่นสิเฮ็ดร้านของชำบ่ได้ดอกเพราะว่าลิ้นเป็นคนที่
ค่ะ แม่น
เว้าคำเดียวบ่มักรำไร
น่ะ
ถ้า
ครับ
เราบ่ค่อยมักเว้า
กินเหล้าแล้วแล้วสิมาเซ้าซี้รำไรเพราะว่าลิ้นรู้ตัวว่าลิ้นเป็นคนชอบแต่งตัว
อืม ครับ
แล้วสิมาแซวอุ้ยจั่งซั้นจั่งซี้แต่งตัวย้านด่าลูกค้าบ่แม่นหยังดอก
ใช่
อืม
อืมๆแม่นๆ
อืมที่เป็นคนแค่เว้าคำเดียวอ่ะเมือบ้านบ่ขายบ่ซื้อบ่คุยแต่เพิ่นสิมาเซ้าซี้บ่ล่ะคนเมา
อืม อืมเราสิมักน้อยเราสิมักมักน้อยคุยน้อย
ครับ เมื่อส่วนส่วนหลายมัน นิสัยผู้หญิงก็จะมักเป็นจั่งซี้ล่ะ แบบถ้าแบบบางคนคือเอื้อยมาคือกัน
อืม
มันเป็นคนลักษณะคือลิ้น ถ้าผู้ใดว่าเพิ่นสูนสูนเพิ่นใส่เลย <chuckles> เพิ่นใส่เลย
อ๋อนั่นล่ะย้านย้านเป็นแบบนั้นเขา เขารู้นิสัยแต่ว่าบางคนน่ะเขารู้ว่าเขาทำค้าขายเขาก็ยอมอะนะคุยไป
แม่นดิ
อืม
แต่พี่บ่มักมาตะเอาะตะแอะบ่บ่บ่ต้องมาเว้าเล่นบ่มัก
ครับ อ
อืม
มันเออื
ม
จั่งซั้นล่ะมันสิเป็นแบบนี้
แต่เดี๋ยว กับคุณปู่เราก็บ่ได้เว้าหยังหลายเว้ามากูแต่งงานโลดจบนั่นนะเว้า
บ่
กับเสียบ
เว้ามานั่นแต่งงานโลดจบบ่ต้องไปเว้าหยังอีกนั่นน่ะ
กับไอ้ปุ๊เลากินเหล้า
บ่มาสังเกตเลาสิมักมาเว้ากับผู้อื่นเลาสิมักเว้าอยู่ แต่ผู้อื่นไปเว้ากับเลาก่อนนี่เลาสิบ่ค่อยอยากเว้า หม้องเคยไปถ่ายแล้วยามบ่ทันได้แต่งหน้า
อ
ไปืไปหนีหนีเพิ่นว่า
ม
<laughs> บ่พร้อมบ่พร้อมเพิ่น
นั่น
บ่พร้อม
ว่า
แต่แต่แต่ว่าหมอเธอ
แต่งหน้าแล้วสวยก็ต้องแต่งนะคะ
น่ะแม่นๆ
ไม่สวยก็ไม่อยากออกกล้อง
<laughs>
เสี่ยปูนี่เฮ็ดเสร็จหลายรอบแล้วนี่
นั่น
<laughs>
<laughs> เพิ่นเฮ็ดใส่บ่
เขาก็อยากสวย
เฮ้ย
ค่ะ
นี่ม่อนจะมาถ่ายหลายรอบแล้วม่อนบ่ได้จ้างพี่พี่ก็ยังบ่เอาเลยนะจะบอกให้นะ
<laughs>
เว้ยเว้ยนั่นนั่นโอ้ยโอ้ย
อัน สักกลินพี่จงพี่โจ้เช่นจังกับที่ไทยให้กันเด้ออู้พวกเจ้านี่แหม
ครับ
เพิ่นมักจั่งซี้
เอ้ยเอ้ย
เพิ่นมักจั่งซี้
เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับยาย
อ่า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวว่างๆมาถ่ายใหม่สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับโอ้ย
นั่น